Tom Lee เผย Ethereum จะไปแตะที่ 62,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH AI บวก Wall Street รวมพลังปลุกกระแสรอบใหญ่ สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโต และเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่า Ethereum จะพุ่งนะไปแตะนะครับที่ประมาณ 62,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้ยังไงนะตอนนี้นะเนี่ยราคานะอยู่แถวๆที่ประมาณสัก 4,300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่เรากำลังเห็นและจะได้ยินต่อจากนี้จาก Tom Lee นั้นเนี่ยจะทำให้อาจจะเริ่มมอง Ethereum ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับเพราะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาโลกของการเงินดั้งเดิมนะกำลังเกิดการ transformation นะครับหรือพูดง่ายๆคือโลกเก่ากำลังเปลี่ยนแกนไปสู่โลกใหม่นะครับและ Ethereum คือจุดศูนย์กลางของการเปลี่ยนนั้นนะ Tom Lee หนึ่งในนักวิเคราะห์ที่แม่นและมองไกลที่สุดจาก Wall Street นะครับกล่าวว่า Ethereum จะกลายเป็นระบบนะหลังบ้านของระบบการเงินยุคใหม่นะครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะถ้าสถาบันการเงิน แบบเก่านั้นเนี่ยใช้ระบบนะแบบ core banking ที่มีต้นทุนสูงและไม่เชื่อมต่อกันนะครับ แต่ Ethereum นั้นเนี่ยจะคือโครงสร้างนะครับที่ เปิดนะที่ใครเข้ามาเชื่อมต่อก็ได้นะครับในแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในช่วงที่ผ่านมานะครับจริงในช่วง 7 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยมี stablecoin มูลค่ากว่า 6.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเข้ามาในระบบของ Ethereum นะซึ่งมากกว่า stablecoin ทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในฝั่งของSolana นะครับ ที่ใช้เวลาสะสมรวมกันกว่า 5 ปีนะปัจจุบันนั้นเนี่ยปริมาณ stablecoin บน Ethereum ก็มีอยู่ที่ประมาณสัก 155 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่าในเวลาแค่ 18 เดือนนะและถ้าเทียบกับ Ripple Hyper Ledger นะครับหรือ L2 อื่นๆ Ethereum ก็ยังครองตลาดนะตัว Real Asset แบบชัดเจนอยู่นะครับ AI อย่าง ChatGPT นะครับ Grok หรือ Llama 3 นะครับต้องการโครงสร้างแบบกระจายศูนย์ในการประมวลผลการเก็บข้อมูลและการพิสูจน์ตัวตนนะครับ Ethereum เองนั้นเนี่ยก็กำลังกลายเป็น layer ฐานให้กับ AI ยุคใหม่นะก็ use case นะครับอย่างเช่นนะ proof of humanity นะครับหรือการแบ่งรายได้ royalty ให้ผู้สร้างข้อมูลนะครับ Agentic AI ที่สามารถ verify และใช้ smart contract ได้นะครับ tokenization ของroyalty program นะครับทั้งหมดนี้ทำได้จริงบน Ethereum นะและมีการทดลองเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับ Tom Lee นั้นเนี่ยก็บอกด้วยนะว่าโจบูลินนะครับ co-founder ของ Ethereum ก็ยังบอกด้วยนะว่า ตอนนี้ Wall Street เริ่ม stake ETH นะครับและย้ายระบบ IT เข้าสู่ Ethereum แล้วนะครับเพราะต้นทุนการใช้ระบบเดิมมันสูงเกินไปนะและ Ethereum แทนที่ได้เกือบหมดนะครับเพื่อนๆลองคิดตามดูนะว่าถ้าสถาบันการเงินมีต้นทุน IT ต่อปีระดับพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแต่ถ้าเปลี่ยนมาใช้ระบบบน Ethereum แทนจะจ่ายค่าแก๊สและค่าธรรมเนียม บน Ethereum บนเครือข่ายของ Ethereum แทนนั้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะลดต้นทุนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับและเมื่อ Wall Street AI และผู้สร้างข้อมูลทั่วโลกนั้นเนี่ยเริ่มมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานบน Ethereum มากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่กำลังสะสมอยู่ตอนนี้เนี่ยกำลังกลายเป็นพลังที่พร้อมระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ Ethereum กำลังถูกใช้งานจริงสะสมจริงนะและยังต่ำกว่ามูลค่าจริงด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยทาง Tom Lee นะก็ได้ใช้โมเดลการเคลื่อนไหว ราคานะ Base Accumulation นะซึ่ง Ethereum เคยเบรกนะครับจากประมาณสัก 90 เหรียญดอลลาร์สหรัฐไปที่ประมาณสัก 4,800 เหรียญนะขึ้นประมาณ154 เท่านะครับ รอบนี้เนี่ยฐานนะจุดต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1,400 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วถ้าคูณแบบรอบที่แล้วอีกนั้นเนี่ยราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับ Tom Lee นั้นเนี่ยยังได้คำนวณ Ethereum to Bitcoin Ratio นะครับโดยเฉลี่ย 8 ปีนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.0479 นะตอนนี้ Ethereum ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะแปลว่ายังมี upside เยอะมากนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูมูลค่าของตัว Ethereum เทียบกับตัว Bitcoin นะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 0.047 นะแต่ตอนนี้เนี่ยราคา ratio ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก 0.039 นะก็ยังมีโอกาสต่ำกว่าค่าเฉลี่ยและยังมีโอกาสที่จะวิ่งต่อขึ้นไปได้นะครับและถ้า Bitcoin ไปแตะที่ประมาณสัก 250,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ จริงนั้นเนี่ยตามสัดส่วน ratio ที่เคยทำได้ในอดีต Ethereum จะมีมูลค่าประมาณสัก 12,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐถึง 22,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับแต่ถ้าใช้โมเดลประเมินมูลค่า จากการแทนที่ของระบบธนาคารทั่วโลกนะหรือว่า replacement cost นั้นเนี่ยจะได้มูลค่าของ Ethereum นะที่ประมาณสัก 62,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH ได้เลยนะครับ Tom Lee นั้นเนี่ยเชื่อนะว่า Ethereum จะเป็นดีลเศรษฐกิจระดับโลกใหญ่ที่สุดนะครับเหนือกว่า Bitcoin เหนือกว่าทาง Nvidia นะเพราะมันคือจุดรวมของ3 Mega Trend นะไม่ว่าจะเป็น Wall Street กำลังย้ายเข้าสู่บล็อกเชน AI ต้องการโครงสร้างกระจายศูนย์ กฎหมายอย่าง Genius Act กำลังเปิดทางให้ Stablecoin และการเงินใหม่แบบ Web3 นะครับ Ethereum นั้นเนี่ยเท่ากับจุดศูนย์กลางของ 3 เรื่องนี้เลยนะครับ ดังนั้นถ้า ETH ครองแค่ 20% ของระบบ Payment และ Banking โลก แค่นั้นก็มูลค่าทะลุ 60,000 แล้วนะครับ โดยไม่ต้องหวังอะไรเพิ่มเลยนะ ปี 2017 นั้นเนี่ย Tom Lee นะบอกว่า Wall Street ได้ค้นพบ Bitcoin นะปีนี้อาจเป็นปีที่ Wall Street ค้นพบ Ethereum นะ ในปีนั้น Bitcoin ในปี 2017 นั้นเนี่ย Bitcoin พุ่งกว่า 10 เท่า แล้วถ้า ETH วิ่งอีก 10 เท่า จากจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยก็จะไปที่ประมาณ 14,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ยังต่ำกว่าราคาเป้าหมายของ Tom Lee ด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าทุกอย่างที่พูดมาถูกต้อง 62,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอย่างที่ Tom Lee ได้พูดถึงเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะสำหรับตัว Ethereum นะครับ ก็สังเกตเห็นได้ว่า Ethereum ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มอีกต่อไปนะ แต่กำลังเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ระดับโลกนะของการเงินใหม่นะและของ AI ด้วยนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์เพื่อนฟังนะครับ Ethereum นั้นเนี่ยก็ยังถือว่า <coughs> มีโอกาสนะที่จะวิ่งต่อขึ้นไปได้อยู่นะครับ อย่างที่Tom Lee นั้นเนี่ยบริษัท BitMine ของพวกเขาได้สะสม คลังในตัว Ethereum ไว้ด้วยนะครับ และก็ยังจะเก็บอย่างต่อเนื่องนะ ราคาของตัว Ethereum เนี่ยก็ยังรักษาแนวรับไว้ได้นะที่ประมาณสัก 4,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับตำรวจกันว่าจะวิ่งขึ้นไปนะต่อถึงระดับ 10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้หรือเปล่านะผมคิดว่าเลเวลถัดไปเนี่ยคงต้องทะลุนะที่ระดับประมาณสัก 5,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปได้ก่อนนะนั่นคือจุดด่านแรกนะครับที่เรารอนะ Ethereum ทะลุตรงนี้ขึ้นไปอยู่นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ